สวัสดีค่ะ ผู้ปกครอง KidsUP จะมาแนะนำวิธีการดูรายงานผลการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ
การเห็นผลการเรียนรู้ของเด็กๆ จะช่วยผู้ปกครองไม่ต้องตรวจสอบบทเรียนเก่าของเด็ก และยังเข้าใจว่าการเรียนรู้ของเด็กเป็นอย่างไรหลังจากใช้ KidsUP มาระยะหนึ่ง ในรายงานนี้ผลจากการเรียนรู้จะถูกแบ่งตามขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะ ตามมาตรฐานร่วมของมลรัฐ Common Core State Standard CCSS ของสหรัฐอเมริกา ได้แก่ ตรรกศาสตร์ จินตนาการ การสังเกต ดนตรี ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ความจำ คณิตศาสตร์ ภาษา ผลที่ได้คือพ่อแม่จะทราบว่าลูกชอบอะไร ชอบด้านไหน จะช่วยลูกส่งเสริมและพัฒนาทักษะอะไรที่ยังไม่ดี ก็จะปรับปรุงร่วมกับลูก เพื่อให้ลูกมีการพัฒนาที่ครอบคลุมที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองที่มีลูกวัยก่อนประถมศึกษาสามารถพึ่งพารายงานนี้ในการฝึกอบรมเพิ่มเติมและเติมเต็มช่องว่างทางความรู้ เพื่อสร้างความพร้อมในการเรียนชั้นป.1 ให้ดีที่สุด ก่อนอื่น หากผู้ปกครองมีบัญชีหลายบัญชีที่สอดคล้องกับภาษาหรืออายุต่างกัน ผู้ปกครองต้องค้นหาบัญชีที่ถูกต้องเพื่อดูรายงานนะคะ แต่ละบัญชีที่สอดคล้องกับภาษาต่างๆ จะมีรายงานที่แตกต่างกันนะคะ ผู้ปกครองไปที่ส่วนการจัดการสำหรับผู้ปกครองที่อยู่มุมบนซ้ายของหน้าจอ กดปุ่มเลือกบัญชี แล้วค้นหาบัญชีที่ท่านต้องการดูผลการเรียนรู้ จากนั้นกลับไปที่หน้าจอหลัก ในที่นี้ผู้ปกครองจะคลิกที่ปุ่มวงกลมตรงกลางแถบด้านล่างเพื่อรับรายงาน รายงานจะแสดงทักษะทั้ง 8 ทักษะเทียบเท่าความฉลาด 8 ประการของเด็ก ตรงกลางตารางคือ 0.0 คะแนน ยิ่งคะแนนสูงเท่ากับทักษะของลูกจะยิ่งดี มาตราส่วนจะอยู่ระหว่าง 0.1 ถึง 0.9 นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เมื่อคลิกที่แต่ละทักษะผู้ปกครองยังสามารถดูรายงานการเปลี่ยนแปลงของลูกภายใน 1 เดือนได้นะคะ
แอปพลิเคชันจะอัปเดตรายงานโดยอัตโนมัติทุกสัปดาห์ ดังนั้นผู้ปกครองอย่าลืมตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆนะคะ
หลังจากได้รับรายงานผู้ปกครองช่วยเลื่อนลงมาจะมีส่วนพัฒนาทักษะที่แนะนำโดย KidsUP ซึ่งแนะนำแบบฝึกหัดเสริมทักษะโดยเน้นที่กลุ่มทักษะที่เด็กยังอ่อนแออยู่ ผู้ปกครองแค่เลือกแบบฝึกหัดวันละ 1-2 ประเภทให้เด็กทำเท่านั้น ท่านจะเห็นเด็กจะมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วเพียงแค่ 1 สัปดาห์ นั่นคือคู่มือแนะนำวิธีการดูรายงานผลการเรียนรู้ที่ KidsUP ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆมีช่วงเวลาที่สนุกสนานกับบทเรียนที่มีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์กับ KidsUP ด้วยนะคะ